อานิสงส์การทำบุญตามความเชื่อตอนที่สาม อานิสงส์ของการถวายเนยใสและน้ำมันห้าประการ หนึ่ง เป็นผู้มีกำลังแข็งแรง สอง มีร่างกายสมบูรณ์ สาม เป็นคนร่าเริงทุกเมื่อ สี่ มีบุตรได้ทุกเมื่อ ห้า เป็นคนไม่เจ็บไข้ทุกเมื่อ อานิสงส์ของการถวายน้ำบ้วนปากห้าประการ หนึ่ง เป็นผู้มีลำคออันบริสุทธิ์ สอง มีเสียงไพเราะ สาม เป็นผู้ปราศจากโรคไอ สี่ เป็นผู้ปราศจากโรคหืด ห้า เป็นผู้มีกลิ่นดอกอุบลฟุ้งออกจากปากอยู่ทุกเมื่อ อานิสงส์ของการถวายนมส้ม การถวายนมส้มในพระสุคตและพระสงฆ์ซึ่งเป็นหมู่คณะที่ประเสริฐสุดแล้ว ได้บริโภคอมตะภัต คือกายคตาสติอันประเสริฐ อานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้ง การถวายน้ำผึ้งที่มีสี กลิ่น และรสในพระสุคตและพระสงฆ์ซึ่งเป็นหมู่คณะที่ประเสริฐสุดแล้ว ได้วิมุตติรสที่ไม่มีรสอื่นเปรียบปานได้ และไม่เป็นอย่างอื่น อานิสงส์ของการถวายข้าวและน้ำสิบประการคือ หนึ่ง เป็นผู้มีอายุยืน สอง เป็นผู้มีกำลัง สาม เป็นนักปราชญ์ สี่ เป็นผู้มีวรรณะสวยงาม ห้า เป็นผู้มียศ หก เป็นผู้มีสุข เจ็ด เป็นผู้ได้ข้าว แปด เป็นผู้ได้น้ำ เก้า เป็นคนกล้า สิบ เป็นผู้มีปัญญา อานิสงส์ของการถวายธูปสิบประการคือ หนึ่ง เป็นผู้มีกลิ่นตัวหอมฟุ้ง สอง เป็นผู้มียศ สาม เป็นผู้มีปัญญาไว สี่ เป็นผู้มีชื่อเสียง ห้า เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม หก เป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง เจ็ด เป็นผู้มีปัญญาร่าเริง แปด เป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง เก้า เป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ สิบ เป็นผู้มีปัญญาแล่นไปเร็ว อานิสงส์ของการถวายโต๊ะเก้าอี้ พุทธศาสนิกชนต่างมีความเชื่อกันว่า หากใครได้ร่วมทำบุญหรือร่วมสมทบทุนสร้างอาสนะให้กับพระภิกษุสามเณร จะทำให้ไปเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งมีความมั่งมีศรีสุข มากด้วยสมบัติและข้าทาสบริวาร และผลบุญกุศลที่ได้สะสมในปัจจุบันก็จะส่งให้อนาคต ในภายภาคหน้าจะมากไปด้วยทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ มีคนเคารพนับหน้าถือตามากมาย อานิสงส์ถวายโคมไฟประทีปน้ำมันตะเกียง จะทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด อานิสงส์การถวายองค์พระพุทธรูป อานิสงส์สร้างบารมีมีศักดิ์ มีศรีเป็นที่รักและเคารพทั้งเทพและเทวดาตลอดจนทั้งสามโลก เมื่ออยู่ในโลกทิพย์จะมีรัศมีกายที่สว่างไสว เมื่อเกิดเป็นมนุษย์จะมีรูปร่างอันงดงาม อวัยวะครบทั้งสามสิบสองประการ ทำให้บุคคลผู้นั้นหลุดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆ เมื่อดับชีพแล้วจะไม่สู่อบายภูมิ เมื่อยังชีพอยู่ย่อมจะเจริญก้าวหน้าและถึงสิ้นความสำเร็จทั้งปวง สามารถตั้งจิตอธิษฐานเข้าพุทธภูมิได้ อานิสงส์การถวายเครื่องบวชพระ หรือว่าเป็นเจ้าภาพการบวช ได้รับอานิสงส์อันหาขอบเขตไม่ได้ บุญกุศลจะถึงบิดามารดาบรรพบุรุษ ข้อหามยามร้ายจะหมดไป ย่อมได้รับอานิสงส์อันไพศาลทั้งในภพนี้และภพหน้า ตราบเข้าสู่พระนิพพาน อานิสงส์การถวายปัจจัยภิกษุอาพาธ อานิสงส์จะทำให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี ทั้งภพนี้และภพต่อๆไป อานิสงส์การถวายข้าวสาร อานิสงส์จะทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนในทุกๆภพทุกๆชาติ อานิสงส์การถวายค่าสาธารณูปโภคในวัด หรือว่าค่าน้ำค่าไฟ ทำให้เกิดแสงสว่างสำเร็จซึ่งทิพยจักษุในชีวิต สว่างไสวร่มเย็นเป็นสุข มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ทุกๆประการ อานิสงส์การถวายสังฆทาน อานิสงส์ไม่มีโอกาสได้พบสิ่งที่ลำบากยากแค้น มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งภพนี้และภพหน้า แม้ไปเกิดในภพไหนก็มีแต่ความสุขความเจริญ บริบูรณ์ด้วยลาภยศโภคทรัพย์ พ้นทุกข์ทั้งปวงเสวยสุขสมบัติทั้งสามประการอย่างเพียบพร้อม คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ เมื่อสิ้นอายุ จะเกิดเป็นเทพบุตรเทพเทพยธิดา สถิตอยู่ในวิมานทองบนสวรรค์ แม้บุคคลนั้นเข้าสู่นิพพานและอานิสงส์ยังไม่หมดสิ้น อานิสงส์การถวายสร้างหลังคาวิหาร อานิสงส์จะมีความสุขความเจริญที่สมบูรณ์ทั้งภพนี้และภพหน้า มีผู้คอยปกป้องดูแลรักษา คอยช่วยเหลือคุ้มครองเมื่อมีภัยมาคุกคาม เมื่อสิ้นอายุขัยจะปรากฏในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อุดมด้วยวิมานแก้ววิมานทองพร้อมบริวาร อานิสงส์การถวายธรรมะหรือว่าหนังสือสวดมนต์ จะเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม สามารถรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆได้ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ชีวิตไม่ตกต่ำ สามารถเข้าสู่กระแสนิพพานได้เร็ว อานิสงส์การสร้างเวจกุฎี หรือว่าสร้างส้วมให้วัด อานิสงส์จะไม่มีความทุกข์โศกโรคภัยเลย เพราะสร้างที่ปลดทุกข์ให้กับมนุษย์ จะมีความสุขความสบายทั้งภพนี้และภพต่อๆไป อานิสงส์การถวายที่ดิน หรือว่าการทำบุญด้วยการถวายที่ดิน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายที่ดินแด่พระสงฆ์ นับว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ จะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นผู้ปกครองแผ่นดิน หรือบริหารประเทศ ความที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่จึงมีคนพากันยกย่องสรรเสริญจำนวนมาก ในเรื่องของความมั่นคงทางกายและใจ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะเป็นผู้ที่หนักแน่น ทำการใดก็เจริญ และได้รับการยอมรับอยู่ตลอด จะมีความสุขทั้งชีวิตเลยทีเดียว อานิสงส์ผลบุญนี้จะทำให้อาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาล อีกทั้งมีทรัพย์และบริวาร เมื่อดับขันธ์ไปแล้วจะมีวิมานที่กว้างใหญ่ไพศาลพร้อมด้วยบริวาร มีความสุขความเจริญทุกๆภพทุกๆชาติจนถึงพระนิพพาน อานิสงส์การถวายทุนการศึกษาพระปริยัติธรรม อานิสงส์สามารถเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมได้ง่าย ศึกษาพระไตรปิฎกสำเร็จโดยเร็ว สามารถเข้าถึงพระนิพพานได้ง่าย อานิสงส์การถวายกองเพล จะมีชื่อเสียงมีเกียรติภูมิทั่วทั้งสามโลก เป็นที่เคารพรักทั้งพรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก ถ้าไปเกิดบนสวรรค์ก็จะได้เสวยทิพสมบัติ เสวยสุขชั่วกาลนาน อานิสงส์การถวายระฆัง จะมีชื่อเสียงดังกังวาน ไพเราะสดใส มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั้งสามโลก อานิสงส์การถวายพระไตรปิฎก ได้รับอานิสงส์ผลบุญทั้งในชาตินี้และชาติหน้า จะเป็นผู้มีสติปัญญาดี เป็นผู้นำให้กับบุคคลอื่นอยู่เสมอ คิดอ่านสิ่งใดก็ไม่ค่อยผิดพลาด ความจำดี ด้านการงาน ก็จะเป็นที่นับหน้าถือตา เป็นเจ้าคนนายคน ถึงพร้อมด้วยบริวารรายล้อม รอบกายถึงแม้จะเป็นหญิงก็จะได้เป็นใหญ่ ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายพระไตรปิฎกนี้ มักเป็นนักวิชาการหรือเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ หากเจออุปสรรคก็จะเห็นทางออกอยู่เบื้องหน้า ไม่ต้องนั่งกุ้มหรือไปปรึกษาใคร ด้วยอานิสงส์แห่งทานจะทำให้กลายเป็นผู้มีปัญญาเลิศล้ำ สามารถที่จะมองเห็นภพภูมิตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ มีอานิสงส์ที่จะหาประมาณมิได้ หากได้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการคือ ช้างแก้ว ม้าแก้ว ขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว ดวงแก้ว จักรแก้ว และชั้นดุสิต บริบูรณ์ด้วยวิมานปราสาทแก้วถึง แปดหมื่นสี่พัน ปราง นับว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่สุดประมาณ อานิสงส์การสร้างพระอุโบสถ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเองหรือเป็นผู้มีส่วนร่วม จะได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล เมื่อยังชีพอยู่ก็เจริญด้วยอายุคือมีอายุยืน วรรณะคือได้อยู่ในฐานะที่สูงของสังคม สุขะคือมีชีวิตที่มีความสุข พละมีกำลังและสุขภาพดี มีผู้คนชื่นชมยกย่องอุดมไปด้วยเกียรติลาภยศ เต็มไปด้วยความองอาจกล้าหาญเสมอไปทุกที่ เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็จะได้ไปเสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์อยู่เป็นเวลานาน จบ อานิสงส์การทำบุญตามความเชื่อตอนที่สาม